สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ quiz ห้าค่ะ จะเริ่มจากการประกาศตัวแปรค่า int main แล้วก็ประกาศตัวแปรชื่อค่ะ ต่อมาจะประกาศ int a สองคูณสอง b สองคูณสองใช้เก็บค่า matrix a และ b ขนาดสองคูณสองค่ะ แล้วก็ c สองคูณสองใช้เก็บผลลัพธ์ที่ได้จากการบวก a และ b ค่ะ ต่อมาจะเป็นการใช้ loop for ซ้อนกันค่ะ เพื่อวนรอบการรับค่าในแต่ละตำแหน่งของ matrix A และ B ค่ะ ก็คือ i จะเท่ากับศูนย์และ i กว่าสอง i บวกบวก ปิด ปีกกาเปิดปิดค่ะ ต่อมาก็จะใช้ loop ซ้อนกันด้วยการใช้ for อีกรอบหนึ่งค่ะ จะเก็บไว้ที่ตัวแปร j ต่อมาจะใช้คำสั่ง printf enter a เปอร์เซ็นต์ d คูณด้วย เปอร์เซ็นต์ d ค่ะ ค่าออกมาก็คือ i กับ j แล้วเอา scan f เปอร์เซ็นต์ d i กับ j ใช้ให้ค่านำมาบวกกัน เป็นผลอ่าเพื่อมาบวกค่าของผลลัพธ์ค่ะ แล้วเก็บผลลัพธ์ไว้ ต่อมาใช้การวนลูปเอ่อ for เหมือนเดิมอีกรอบค่ะ แต่เปลี่ยนเป็น enter b แล้วเก็บตัวแปรไว้ที่ i กับ j รวมค่ากันเหมือนเดิมค่ะพิมพ์ผิด แล้วก็เราจะใช้ loop for แบบเดียวกันค่ะ เพื่อบวกค่า a i j กับ b i j แล้วเก็บผลลัพธ์ไว้ที่ c i และ j ค่ะ เอาค่ามาบวกกัน แล้วให้ประกาศตัวแปรที่แสดงผลที่ค่า c เวลารวมผลกันได้แล้ว แล้วก็ ลองรันผลโปรแกรมดูนะคะ แล้วก็กดเลขหนึ่งถึงแปด enter ไปเรื่อยๆสี่ค่าออกมาลบขออภัยค่ะเดี๋ยวไปแก้ให้เป็นเรียงเป็นชั้นๆ เริ่มแบบใส่ลองรันอีกหนึ่งรอบกดเลขเหมือนเดิมค่ะ ค่ายังไม่เรียงอย่างที่ต้องการ แก้ back in ลองกดรันอีกครั้งค่ะ ใส่ค่าเหมือนเดิม หก เจ็ด ทำไม กด กดรันใหม่อีกรอบค่ะ เมื่อกี้มันน่าจะรวน โอเคค่ะ ค่าออกมาตามที่ต้องการ